คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ห้ามลอกเลียนแบบ และควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ เอายังสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวเกมสล็อตของทางสโบ22 วันนี้เริ่มต้นปีกับเกม Chinese Win นั่นเองนะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นเกมแรกของปีนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็มีฟีเจอร์ free spin นะครับเพิ่มเข้ามาอันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับข้างบนเป็น free spin นะท่านผู้ชมครับ ตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวคูณนั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็เล่นไม่ยากนะเกมนี้ ผมเคยเล่นไปแล้วนะ EP แรกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ลองกดค้นหาในช่องนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ผมลงไปแล้วนะนานแล้วล่ะนะครับ มาดูซิว่าเริ่มต้นปีของเราจะเฮงหรือจะเจ๊งนะครับ วันนี้ก็ลองมาดูกันครับ ก็วันนี้มากับทุนที่ 2,000 บาทนะครับ ซื้อ free spin ไป 2,000 ก็เหลือ100กว่าบาทนี่แหละท่านผู้ชมครับ นี่เห็นไหมซื้อ free spin มาแล้วนะ <coughs> แป๊บเดียวท่านผู้ชมเห็นไหมได้มา 500 แล้วท่านผู้ชม บอกแล้วนะครับว่าเกมนี้นะครับ เปิดศักราชใหม่เราจะไม่เจ๊งท่านผู้ชมครับมา ตอนนี้ครับดูครับ หมุนฟรีเหลือ 6 ครั้งนะครับ แต่เป็นคูณ 10ท่านผู้ชมครับ คือสมมุติว่าถ้าเราได้น้อยๆยังไงเนี่ยมันคูณไป 10ท่านผู้ชม big win มาอีกแล้วท่านผู้ชม ได้มาอีก 1,020 บาทนะครับผม ตอนนี้เงินที่ผมมีก็มีทั้งหมด 1,520 นะครับ หมุนฟรีเหลืออีกทั้งหมด 3 ครั้งนะยังไม่จบเว้ย ได้มาอีก 700 คือผมสามารถเลิกเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ดูดิท่านผู้ชมครับ แป๊บเดียวนะครับ จะถึง 5,000 แล้วท่านผู้ชมครับ ขึ้นไป 4 แล้วตอนนี้ดูครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โหได้ big win มา 2,620 บาทเลยท่านผู้ชมครับ ยังเหลือหมุนฟรีอีก 3 ครั้ง มาดูซิว่าจะจบยังไงท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมแหบนะ พอดีฉลองปีใหม่หนักไปหน่อยท่านผู้ชมครับ โอ้โห เนี่ยเพิ่งจะได้มาทำเกมก็วันนี้เนี่ยนะเพิ่งสั่งนะท่านผู้ชมนะ ดูครับได้มาทั้งหมดหมุนฟรี 10 ครั้งเนี่ยทั้งหมด 4,360 บาทท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงนะนี่สามารถเลิกเล่นได้เลยนะครับผม <coughs> อันนี้มันน่าจะเป็นเกมอัปเดตใหม่นะครับ เราสามารถกดตรงที่คำว่าซื้อฟีเจอร์นะครับ เพื่อให้เราได้ scatter นะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมครับ พอกดซื้อฟีเจอร์เราก็จะได้หมุนฟรี 10 ครั้งนะครับวันตานี้ได้หมุนฟรี 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้ตัวคูณ 8 มานั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็สามารถกดลองเล่นได้เลยนะ ครั้งละ 2,000 บาทท่านผู้ชมครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้ scatter ใช่ไหมแล้วเราเล่นไปเนี่ยแล้วเงินแบบที่ผมเล่นเห็นไหมท่านผู้ชมครับ ตาแรกที่ผมเล่นตาแรกที่ผมได้มา 4,000 นะครับ ผมกดซื้อ scatter ไปก็จะเหลือ 2,800 เห็นไหมท่านผู้ชมครับ เราไม่ต้องรอให้เราได้ scatter เองก็ได้นะครับ เราสามารถกดซื้อเลยนะ และมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ก็อยู่ที่ ถ้าสมมุติว่าเรากดซื้อ scatter อย่างเงี้ยแล้วเราหมุนฟรี10 ครั้ง และเราไม่คุ้มเนี่ยอันนั้นก็เสียไปเลยท่านผู้ชมครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ว่ากดซื้อ scatter แต่ละครั้งแล้วมันจะคุ้มทุกครั้งท่านผู้ชมครับ มันก็มีได้มีเสียเป็นปกตินั่นแหละท่านผู้ชมครับมา เรามาดูกันว่าจะจบที่เท่าไหร่นะวันนี้ อันนี้ผมซื้อ scatter ไปครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ก็ได้กลับมานะครับ ได้กลับมาแล้วตอนนี้และยังเหลือหมุนฟรีอีก 3 ครั้งนะครับผม มาดูซิว่าจะจบยังไงท่านผู้ชมครับ ตาแรกได้มา 4,000 กว่าบาทนะ ดูครับตานี้จะขึ้นไปเท่าไหร่ อ่ะ scatter มาอีกไหม อีกตัว อีกตัวไม่มา มาไหมขออีกตัวเหอะ อีกตัวนะ จะได้จบจบเว้ย โอ้ยไม่มาท่านผู้ชมครับ โอ้โห แย่แล้ว อ้าวมามามาท่านผู้ชมครับมา มีข้างบนอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมครับ ได้ scatter อีกไหม อ้าวหมุนฟรีครั้งสุดท้ายเฉยเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ตามเมื่อกี้ ก็เท่ากับว่าได้กลับมา ร้อยเท่าไหร่พันกว่าบาทใช่ไหมนี่เห็นไหมสามารถกดซื้อ feature ได้เลยนะครับ 2,000 บาทนะครับ สามารถกดซื้อ feature กดปุ๊บเราจะหมุนได้ scatter ทันทีท่านผู้ชมครับมา เรามาดูกันว่ายังไงครับ เราต้องกด เริ่มไปเลยหรือสามารถกดเล่นพนันเพื่อเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ตัวหมุนฟรีแล้วก็ตัวคูณได้นะครับ ผมกดเล่นพนันข้างบนข้างล่างนะครับ สามารถกดเปลี่ยนได้นะ มันก็จะสุ่มให้เรานะครับ ถ้าเราได้ไม่ตามใจที่เราได้นะครับ ไม่ตรงใจที่เราได้ เราก็สามารถกดหมุนได้ตลอดนะครับ แต่เราก็จะเสียตังค์นั่นเองท่านผู้ชมครับมา ถ้าใครนะครับไม่เข้าใจยังไงก็สามารถกดอ่านวิธีการเล่นได้นะครับ ที่ Play Table นะครับ หรือตารางการจ่ายเงินรางวัลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับมา โอ้โห ตานี้น่าจะเจ๊งว่ะท่านผู้ชมครับ น่าจะยับเลยแหละนะ เสียไป 2,000 บาทนะครับ เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรกูยังไม่รู้เลยนะ อ่ะยังไงครับ กดปุ๊บ ได้มาแค่ 848 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะซื้อ feature ไปท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนว่าถ้าไม่ได้ถึง 5,000 เนี่ย ผมคิดว่าผมเจ๊งเลยนะ ผมคิดว่าผมเจ๊ง แต่ ยังไงอะก็คือมันได้กำไรไป 5,000 กว่าบาทแล้วไง แต่ผมไม่ยอมหยุดท่านผู้ชมครับ มา หมุนฟรี10 ครั้งครับ แล้วก็คูณอีก 8 มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะตัวคูณ อ่ะ โอ้โห ได้มา 5,500 5,500 โอ้โห ตอนนี้ขึ้นไป 7,000 ท่านผู้ชมครับ ดูครับ หมุน อันนี้หมุนแค่ครั้งเดียวนะท่านผู้ชม big win แตก 5,632 บาทนะครับ เป็นระดับ super big win เลยนะครับ เอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ยังไง ยังไงนะ จะจบที่ 10,000 หรือเปล่านะครับ จาก 2,000 บาทของผมนะท่านผู้ชมนะ ดูครับ ยังไงครับ มาสิ มาสิ เอาละครับเอาละครับตอนนี้ ดูครับลุ้นไปเรื่อยๆนะตอนนี้เหลืออีก2ครั้งโอ้โหแป๊บเดียวเท่านั้นหมุน10ครั้งทำไมแบบแป๊บเดียวเองท่านผู้ชมครับเหลือแค่2ครั้งแล้วนะครับ เหลือครั้งแรกครั้งเดียวนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายมาครับมีอะไรไหม ได้อะไรไหมไม่ได้นะครับแต่ได้มา 5,920 บาทโอเคจบนะท่านผู้ชมนะไม่เจ๊งเว้ยไม่เจ๊งนะครับ จากปกติจะซื้อดีไหมจะซื้ออีกไหมไม่ซื้อดีกว่าท่านผู้ชมครับพอแล้วนะครับพอแค่นี้แล้วนะครับจากเพียง 2,000 นะครับขึ้นเป็น 7,852 บาทได้ภายในไม่ถึง10นาทีท่านผู้ชมครับเปิดศักราชใหม่ด้วยการแตกยับยับแบบนี้นะโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตแบบที่ผมเล่นอยู่นี้นะครับลิงก์ด้านล่างตามไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเป็นยังไงล่ะสวัสดีปีใหม่นะครับได้มา 7,000 กว่าบาทเลยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีครับ